ฉันจึงไม่ถามถึง
เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ไปขอเองที่กกกากด้วย
ใคร ถึงเธอม
ถ้าต้มมัดได้ 9,000 นะคะ
ีใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยเหรอ โอ้โห
แทงข้างหลังถ้ารู้ถึงหัวใจ
แล้วจะไปแทงทำไมล่ะแม่
ทุกคนค่ะค่าข้าวต้มมัดตอนนี้นะคะ 9,000 บาทนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ได้ครับโอ้ยขอเพลงกันแต่ละเพลงนี่
เพลงอะไรนะ
พรุ่งนี
ทิ้ง้รักลงแม่น้ำ
หนูไม่ขอค่าข้าวต้มมัดนะคะพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ร้องเพลงนี้เนาะ
เดี๋ยวไรอันก็ไปทำต้องทำเสียงแตกอีก
พรุ่งนี้หนูมีค่าข้าวต้มมัดอยู่ 800นะคะหนูจะเอามาใส่ยอดวันนี้นะคะแม่ค่านี้ออก
มาโทษนะครับ แต่เก็บทีละเพลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวลืม แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
เพราะพรุ่งนี้นักร้องหลายคนคงจะไม่ได้ร้องนะคะเพลงรักเก่าเนาะ
อะไรนะ บังเอิญมีหัวใจด้วยได้แม่
เอาของพรุ่งนี้นะคะ 800 มาใส่แล้วนะคะอันนี้แม่โสภาให้ 300ค่ะ
เอาจับมือก่อนเอามา ลัดคิวลัดคิวเลย ที่โทรมานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ
300
มันอดเป็นห่วงไม่ไหว
รถไม่ติดวิ่งได้หรอ
กลัวเธอเสียใจ มันก่อนหน้านี
ดาวมีไว้เบิ่งเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอให้
้ แทงข้างหลังมา แทงข้างหลัง ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
แม่ฮายัตแม่ฮายัต
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาด
ดาวมีไว้เบิ่ง ในไลฟ์
อากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ
เมื่อกี้แม่ยาฮายัตไปขอมาแล้วเหรอ
เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
แม่รัก 500ขอบคุณนะคะ
ก็ เยอะๆเรื่อยๆขอบคุณครับ
นะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้หนูจะไม่ขอค่าข้าวต้มมัดนะคะจะเปิดไลฟ์แล้วก็ ฟังเพลงแล้วก็
บังเอิญในหัวใจ
ฟังลูกชายเอานะคะเพราะพรุ่งนี้นักร้องหลายท่าน
เมื่อกี้ไงแม่เมื่อกี้ไง
เขาบอกเพลงผิดแล้ว
นะคะ
ดาวมีไว้เบิง
ดาวมีไว้เบิ่ง
จดหมายแสดงของท่านพูด
มายายพูดชื่อเพลงผิด
เดี๋ยวขอเก็บเพลงเดิมให้หมดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่นอมนะคะ 1,000นะคะขอบคุณนะคะ 1,000 แม่พี่นอมให้
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับมา
เดี๋ยวรอให้หมดเพลงเร็วเดี๋ยวร้องใหม่นะจ๊ะ
จ๋า
ไปขอเพลงอะไรมา <laughs> ไปขอเพลงเดิมลูกงงแล้ว <laughs> ลูกงงแล้ว <laughs> แม่หายาไปขอเพลงเดิมลูกเพิ่งร้อง
ทั่วราชอาณาจักรเพราะรักไทยนำเป็นนักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกมองจนใจเราร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อน
ได้ เพลงห่วงเศร้าหน่อย
จะมี ร้ายแก้แค้นให้คุณเพื่อนชายว่าเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
พรุ่งนี้3 ทุ่มค่ะ
ส่วนสูงและสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บมันเหลือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน
พรุ่งนี้3 ทุ่มนะคะ
ปล่อยให้เธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่อยากรักจนอาลัยในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวน ก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนน้ำใจตั้งกระบวนจะมาเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
แม่นิด 2,000 ค่ะ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ขอบคุณแม่นิดนะคะ
อันที่จริงผมนั้นยังฝักใฝ่อยากรักจนอาลัยในบทรักอันยาว ไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวน ก็เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนนะและใจตั้งกระบวนจะมาเรรวนเรือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล